เอาวันนี้จะมาเล่นเกียวซิกเกอร์ใน Corrupted ให้ดูนะครับเหตุผลเพราะว่ามีคนขอมา ซึ่งเอาจริงๆก็เคยเล่นไปน่าจะ สองสาม รอบแล้วล่ะ แต่ว่าอ่าอย่างที่บอกทุกครั้งเลยทุกครั้งที่เล่นก็คือมันไม่เก่งใน Corrupted แล้วตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยมันเล่นได้นะครับ ซึ่งสายที่ผมเอามาเล่นในวันเนี้ยก็มันเป็นสายที่มันก็ต่างกับการเล่นสมัยก่อนเยอะนะ คือมันชนะได้เฉพาะคนที่ไม่รู้อะอย่างกรณีแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมเจอคือคนไม่รู้ก็แพ้แค่นั้นเองนะครับผม คือถ้าไม่รู้อะแพ้แพ้แน่นอนแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าการที่เขาไม่รู้จาก skill ของเราหรือว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามขอแค่เราไม่รู้มันเล่นยากเสมอนะครับซึ่งเกียวซิกเกอร์คนมันไม่ค่อยเล่นหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาไม่มีทางรู้จักสายนี้หรอกครับแต่ถ้าพูดกันในเรื่องของความเก่งตอนนี้เนี่ยก็คือไม่เก่งนะครับแบบไม่เก่งมากๆ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็คือต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นสายนี้จะเล่นเป็นสาย root มอน root กับกับดักใช่ไหมแต่สมัยก่อนอ่ะมันมันเล่นได้นะครับเอ่อแต่ตอนเนี้ยมันเล่นไม่ได้ละนั่นแหละ ซึ่งพอถ้าใครจะมาเล่นปัจจุบันเนี่ยก็ผมก็แนะนำสายผมเนี่ยแหละ หรือไม่ก็สายจะเป็นหัวใบหรือผ้าคลุมเอ่อเสื้อ wind walk ก็ได้นะเอา wind walk ดักตามกับดักอะแบบนั้นก็พอเล่นได้อยู่แต่คือถ้าเจอคนรู้มันก็แพ้อยู่ดีครับคือเอาง่ายๆ คือยังไงมันก็ไม่เก่งทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้เล่น อันนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ นะครับเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเจอหมัดอวารอนก็เนี่ยแน่นอนว่าผมชนะทุกคนอะที่ที่ไม่รู้อะขอแค่ไม่รู้ผมก็จะชนะนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเสื้อเป็นไฟด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเปลี่ยนทำไม มันไม่ได้มีประโยชน์ในการสู้กับผมนะครับ เนี่ยมาถึงเราก็ตี W stun ติดพระคุม demon ผมก็โยนหัวเคอร์ติสต่อนะครับพอเขาทำ damage เขาก็เจ็บจากหัวเคอร์ติสเรายังไม่กดเสื้อนะเพราะว่าอ่าเพราะว่าเขายังมีลบ buff อยู่พอเขากด ulti ไปแล้วเนี่ยผมก็กดเสื้อนะครับกดเสื้อก็เสื้อจะทำให้เราเวลาเรารับ damage เนี่ยเราจะยิ่งตีแรงขึ้นแล้วก็ทำ ซี ซี ได้เยอะขึ้นได้สูงสุดแปด stack นะครับ stack ละประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจำ stack มันไม่ได้แต่ก่อนมันสิบ stack ไงแล้วมัน stack ละแปดมั้งเออมันประมาณนี้แต่ตอนนี้มันปรับใหม่มันแค่แปด stack แล้วแต่เหมือนมันได้ damage แบบเพิ่มขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะผมก็เลยไม่รู้ว่าจำไม่ค่อยแน่ใจว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยมันก็ชนะมันก็ชนะแบบภาพประมาณเนี้ยคือ นั่นแหละมันก็จะชนะง่ายๆแบบนี้เพราะว่าแน่นอนคือเขาไม่รู้จักอ่ะเขาไม่รู้จักเขาเล่นยังไงเขาก็แพ้ อ่ะอันนี้เป็นรอบที่สามละอ่ามาดู combo หน่อยละกันก็วิธี combo นะก็คือของสายนี้นะที่ผมเอามาเล่นให้ดู ก็คือเสื้อโซเจอร์เนี่ยเวลาเรากดแล้วถ้าเรารับ damage เราจะทำ damage ได้แรงขึ้นทำ ซี ซี ได้เยอะขึ้นใช่ไหมซึ่งมัน combo กับผ้าคลุม demon ครับ demon มันก็แรงขึ้นด้วย W ก็ตันนานขึ้น E แรงขึ้น root นานขึ้น ซึ่งมันจะเอามาจับให้โดนลาวาตายในทีเดียวเนี่ยแหละ ซึ่งวิธีการเล่นก็คือเรากดเสื้อรับแล้วเราก็ไม่ต้องตีนะ ถ้าเราตีธรรมดาผ้าคลุมมันจะหลุด พอพอเสื้อเราถึงแปด stack ปุ๊บเราก็ W ตี stun แล้วก็ E ฟาด อันนี้คือ combo ของมัน แต่คือในจังหวะที่ใช้ combo แบบนี้ไม่ได้ มันมันก็เล่นได้แบบหมัดอวารอนอะก็คือแบบเล่นเล่นแยกก็ได้ ก็ไม่จำเป็นต้อง combo ก็ตีตีไปเลยได้ อันนี้ผมจะหนีไปเปลี่ยนยานะ เป็นยาเกราะเพราะว่าผมต้องการที่จะรับ damage คือมันเป็น curse one hand ไง damage มันแรง ผมต้องการที่จะรับ damage ก่อนผมตายเพื่อที่จะ one shot เขาได้จากเสื้อ อ่ะอันนี้เขาก็ไม่รู้นะก็ warp เข้ามาแล้วก็ไม่เปลี่ยนหัวเป็นคีนด้วยนะ คือแค่เปลี่ยนหัวเป็นคีนก็ชนะแล้วเว้ย เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนหัวเป็นคีนผมก็ stun เขาไม่ได้ไง เนี่ยพอรับถึงแปด stack เสร็จปุ๊บกด W stun กด E ฟาด กด skill หนึ่งกด E ฟาดอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จบ มันก็ตายก็แค่เนี้ย ถึงบอกว่ามันชนะเพราะคนไม่รู้จริงๆ เพราะว่าถ้าแค่รู้ก็กระลาง stun ได้ก็ไม่ตายแล้วก็แค่นั้นเอง แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะ มันมีมากกว่านั้นอีกครับ ต่อให้ไม่เปลี่ยน หัวเป็นคีนเนี่ยเอาจริงๆก็สู้ยากเวลาเจอตัวใครนะครับเนี่ยอย่างอันนี้เราเจอเป็นวอลโบเนี่ยคือเขาแค่เล่นดีๆอ่ะด้วยการแบบผมเข้าเขาก็แค่กดโดดอ่ะคือเขาก็จะไม่ตายแล้วเว้ยแล้วเสื้อผมอ่ะไม่มีประโยชน์เลยในการเจอกับตัวใครนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเสื้อแม่งจะไปกดตอนไหนให้ใช้ได้เนี่ยมันเนี่ยเขาเป็นตัวใครแบบ skill หนีเยอะมีทั้งวิ่งมีทั้งกระโดดมีทั้ง wind walk อะไรเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยคือคือสู้ไม่ได้เลยคือเล่นยังไงก็ก็แพ้นะครับถ้าเจออย่างเงี้ยก็คือเราเราต้องใช้เหลี่ยมอย่างเดียวถึงจะชนะเห็นปะเนี่ยคือผมผมจะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเสื้อผมก็ไม่มีประโยชน์หัวก็ไม่มีประโยชน์ด้วย คือทุกทุกอย่างมันจะเสียไปหมดเลยต่อให้เล่นสายอื่นก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราเจอเป็นตัวตีใกล้เนี่ยจะง่ายกว่าตัวตีใกล้ที่ไม่ใช่ตัวใครอันนี้ยังพอสู้ได้ต่อให้เขาเปลี่ยนหัวเป็นคีนนะเราก็แค่เปลี่ยน W เป็น skill ปัดฝุ่นอะ W อันแรกอะทำ damage ไปเลยก็ไม่ต้องตันนะครับเออผ้าคลุมลาวาก็ปล่อยแม่งทิ้งไปเลยแบบก็ตีตีให้แม่งหลุดๆไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมก็ต้องใช้เหลี่ยมเล่นไว้ในการล่อให้ไปโดนมอนอะก็ต้องใช้มอนช่วยคือมันทำได้แค่นี้จริงๆเว้ยอาวุธแม่งอาวุธมันกากอะมันหนึ่งหนึ่งไม่ได้ตอนเนี้ย เอออย่างที่บอกชนะได้เฉพาะคนไม่รู้เท่านั้นอะอ่ะมาดูนะครับ ก็เนี่ยวิธีทำก็คือ เนี่ยก็ก็ล่อให้โดนมอนกัดเนี่ยก็ยืนยืนยืนหลังเพชรบล็อกลูกกระสุนธนูเนี่ยพอเขาโดนมอนกัดก็ออกไปตีเขา มอนแม่งก็กัดผมด้วยนะจริงๆก็ไม่ได้กัดแค่เขานะผมก็ไม่เข้าใจหมาเหมือนกันเว้ยว่ามันเล็งเล็งเล็งคนเวลามันเล็งเนี่ยมันเล็งเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ผมก็จะตายนะอันนี้เสื้อผมก็กดทิ้งๆไปนะเพราะว่าน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่ใช้ได้เยอะที่สุดนะ ก็กดปุ๊บแล้วก็หนีตีออกมาแต่เขาไม่ตายเว้ยคือผมไม่กล้าเสี่ยงไงตอนเมื่อกี้คือเขากดสะท้อนเว้ยผมไม่รู้ว่าถ้าผมเสี่ยงอ่ะผมจะรอดเปล่าเพราะว่าเขากดสะท้อนอยู่ไม่รู้ว่าจะตายคู่หรือเปล่าคือมันมีโอกาสที่จะตายคู่ด้วยนะครับคือผมอยากชนะแบบอยากชนะไม่ไม่ได้อยากแบบตายคู่อ่ะคือตายคู่มันก็มีแบบชนะก็มีนะคือเขาตายก่อนเราอ่ะมันจะนับเป็นเราชนะเว้ยแต่สุดท้ายเราตายอยู่ดีใช่ไหมล่ะอ่ะอันนี้เขาเดินออกมาผมก็อีฟาดไปสองรอบนะครับเนี่ยก็ไม่ตายเนี่ยแล้วผมพลาดโดนดอกนี้ด้วยคราวนี้ก็ยากไปอีกเนี่ยก็วัดจังหวะกันแหละเห็นไหมว่ามันเล่นยากมากเว้ยนี่ขนาดเขาไม่ได้เปลี่ยนหัวเป็นคีนนะเว้ยอันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนหัวเป็นคีนนะแค่ยืน save ระยะดีๆแม่งก็แบบแม่งก็ชนะแล้วอ่ะเออ แค่นี้จริงๆแล้วเกลซิเกอร์ครับอันนี้คือเหตุผลที่มันเล่นหนึ่งหนึ่งไม่ได้แต่ผมเอามาเล่นให้ดูเพราะมีคนขอผมเอามาเล่นให้ดูก็แต่ผมก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็เล่นตามที่เห็นนะคือก็คือชนะคนไม่รู้ซึ่งซึ่งเอาจริงๆก็สี่ win streak ติดนะถึงแม้ว่าอาวุธมันจะห่วยขนาดนี้ก็ตามเพราะว่าเจอคนไม่รู้ไปสามคนแล้วอันนี้อันนี้ไม่รู้เขารู้หรือเปล่านะแต่ว่า บางทีไม่ต้องรู้ก็ได้มั้งแค่เล่นแบบปกติอะเล่นปกติของตัวเองอะเนี่ยผมเข้าไปเขาก็ wind walk นี่ถ้าเขาไม่ไม่อยู่ในมุมนี่เผลอๆเขาไม่ต้อง wind walk ด้วยนะเขากระโดดยังได้เลยเนี่ยผมก็กดเสื้อรับเนี่ยพยายามจะ E ทำ damage ให้เยอะที่สุดเห็นปะเนี่ยเขากดสะท้อนผมก็ต้องถอยแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย <laughs> มันแบบมันไม่มีทางถึงตัวเออ skill มันมีแค่เนี้ยคือไปเล่น quarterstaff เก่งกว่าถ้าใครอยากเล่นกระบองใน Corrupt นะ quarterstaff ครับดีสุด quarterstaff นี่คือ rank S ของกระบองเลยอะถ้าเล่นใน Corrupt นะตอนนี้นะ อันนี้ก็ชี้ช่องทางนะครับอันนี้ผมก็กินยาเลือดแล้วกดรองเท้าส่วนมานะครับซึ่งก็เป็นการเซอร์ไพรส์ยาเลือดนะครับเขาไม่รู้ว่าผมมีนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าผม cooldown เสร็จแล้วผมไม่ได้นับถึงขั้นยาเลือดใช่ไหมเห็นไหมเรากินยาเลือดมาเรารับ damage วิ่งใส่ตรงๆได้ก็เลยชนะเนี่ยก็ต้องชนะด้วยเหลี่ยมแบบเนี้ยเห็นปะซึ่งนั่นแหละมันยากอย่าทรมานตัวเองเลยไปเล่นอย่างอื่นเถอะ